ต่อยนะเพื่อนๆอย่าไปเล่นกับมันนะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาหาผึ้งนะครับผม มาตามจุดเก่าๆของเรานะครับ เดี๋ยวขี่รถมาเรื่อยตอนนี้เจอมิ้มนะครับผม เดี๋ยว ให้พอไปลุย
ใหญ่เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันฝนตกหลายวันไม่รู้ว่าฝ่อหรือเปล่า เมื่อกี้เจอผึ้งรังนึงอ่อนแต่ยังไม่ถ่าย เดี๋ยวหาย <laughs> ถ่ายทีไรหายทุกทีนะครับผม ไปดูมิ้มกัน
นะครับมิ้มอยู่นู่นนะครับทุกคน เหมือนเดิมนะครับใช้ควันเหมือนเดิม หญ้าแห้งหญ้าสด
หาใจแห้งแถวๆนี้ครับ มิ้มง่ายๆนะครับผม มายังอ้วน จุดเป่า ง่ายๆนะผมหดแล้วเดี๋ยวไปดูรุ่นหัวน้ำกัน ฝ่อจะมั้ง กำลังกินไหม อ้าวไม่ธรรมดานั่นน่ะ
ร้านสวยนะ
เออ เห็นมั้ยหนูวะ มีต่อย กลัวไง
บินมาตกใจ
เฮ้ยหัวน้ำก็ยังสวยอยู่นะเอาหมดเลยนะหนูเนาะ ที่บ้านก็มีอยู่ลังนึง สองลังแล้วครับ ขอเด้อ
ป่าไม่น่ามีผึ้ง
ต่อยนะเพื่อนๆอย่าไปเล่นกับมันนะเนี่ย ถ้าโดนควันเขี่ยได้แต่ถ้าไม่โดนควันอย่าไปเขี่ยเด้อ ยนโฉม โอ้ยเกาะจนแก่คอครับผม อยู่น้ำหวาน
ดอกรังไม่มี
เนี่ย พอได้กินอยู่ <laughs> ไม่ขี้เหร่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมก็หาไปเรื่อยๆเนาะ ผึ้งมิ้มนะครับเจอก็เอานะครับผม ช่วงนี้พายุเข้าก็เลย มันอาจจะฝ่อบ้างหัวน้ำนะครับแต่ก็พอได้อยู่นะครับผม รังผมไม่เอาเดี๋ยวผมจะแขวนไว้นะครับ อยู่เดี๋ยวให้ดูมันเกาะนะครับ อยู่ไหมแม็ก
รู้ไง
<laughs> อยู่ครับไม่ต้องกลัวไม่อยู่นะเดี๋ยวก็เกาะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ที่ชมคลิปผมมาตลอด ได้บ้างไม่ได้บ้างพึ่งช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าฝนมาเยอะเหลือเกิน
นี่เราก็แขวนรังไว้ที่เดิมนะครับ
ไปครับผม สวัสดีครับ
ก็ตัวมาเกาะนะครับตัว
เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆ
น้ำอย่างนี้นะ
อีจิริแต่ก็พอได้กินอยู่ <laughs> สวัสดีครับ
หลังจากเราเอาหัวน้ำนะครับเราก็จะแขวนรังไว้แบบนี้นะครับตอนนี้ตัวมาเกาะแล้วนะครับผมอยู่นะครับแบบนี้เดี๋ยวถ้ามีอาหารแหล่งอาหารดีๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำหัวน้ำต่อนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปตลอดนะครับฝากติดตามเพจหญิงพลอยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม